ไทย ก็กลัวเจ้านายเขาจะด่า วันนี้จะเข้า หงสา ตามภรรยา สูญเสีย จะตามไปว่าง ไปโวย ตามจับ ขโมย ลักเมีย
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง
ในชีวิตตอนนี้ ข้าคุณดุ้ง ต้องปลอมเป็นคนมอญ เพื่อจะเดินทางเข้าสู่เรียนหงสา ประการสำคัญ นั่นก็คืออุ่นเดือน เพราะได้ข่าวว่าเธออยู่ที่เรียนหงสา จะเป็นจะตายอย่างไรไม่รู้ ห่วงลูกชายที่ชื่อว่าเมืองเริง อยู่ที่แผ่นดินไทย ก็กลัวนะ ว่าลูกจะเกิดอันตราย แต่ที่สำคัญ ต้องสืบให้รู้ได้เลยว่าอุ่นเดือนเธออยู่ที่ไหน และอยู่กับใครกันแน่